สวัสดีครับทุกคน บทสรุปเส้นทางนักดาบอันดับหนึ่งทุกคนต่างรอคอยการดวลกับมิฮอว์คแต่ถ้าผมบอกว่าการต่อสู้นั้นอาจไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของบทสุดท้ายที่แท้จริงสำหรับโซโลล่ะครับ และหากชอบคลิปนี้ หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ใครกันแน่คือคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของโรโรโนอาโซโล คำถามสุดยิ่งใหญ่นี้จะตอบได้ เราต้องย้อนกลับไปขุดให้ถึงรากของตัวละครนี้เลยครับ เพราะทุกอย่างถูกสร้างขึ้นจากคำสัญญา และความฝันที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณ แรงผลักดันของโซโลไม่ได้เป็นแค่การอยากได้ตำแหน่ง แต่มันคือการแบกรับคำมั่นสัญญาที่ผูกติดไว้กับโชคชะตา ชีวิตและแม้กระทั่งความตาย จุดเริ่มต้นทั้งหมดไม่ได้มาจากความทะเยอทะยานส่วนตัว แต่เกิดจากความผูกพันและการแข่งขันกับคุอินะ เพื่อนสมัยเด็กที่เขาไม่เคยเอาชนะได้เลยสักครั้ง การพ่ายแพ้ 2,000 ครั้ง และคำสัญญาที่แลกกันไว้ว่า หนึ่งในเราต้องเป็นนักดาบที่แกร่งที่สุดในโลก ได้กลายเป็นเป้าหมายร่วมกัน แต่แล้วการตายอย่างกระทันหันของเธอ ก็ได้เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล การตายของคุอินะไม่ใช่การพ่ายแพ้บนลานประลอง แต่คือการพ่ายแพ้ต่อโชคชะตาและความเปราะบางของชีวิต นี่แหละครับคือสิ่งที่ปลูกฝังแนวคิดเรื่อง การต่อสู้กับความตายลงในจิตใจของโซโล ความฝันของเขาจึงเปลี่ยนจากเรื่องส่วนตัว กลายเป็นภารกิจศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องสานต่อเจตนารมณ์ของคุอินะให้สำเร็จ วาโดอิจิมอนจิเป็นเครื่องย้ำเตือนอยู่เสมอ ยิ่งไปกว่านั้นโซโลยังปฏิเสธความคิดที่ว่าผู้หญิงอ่อนแอกว่า เขายืนกรานว่าความแข็งแกร่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจที่มุ่งมั่น นี่คือปรัชญาสำคัญของเขาครับ เป้าหมายสูงสุดจึงไม่ใช่แค่การเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่คือการทำให้ชื่อของเขาและคุอินะดังก้องไปถึงสวรรค์ ซึ่งก็คือการเอาชนะความตายด้วยชื่อเสียงและตำนานนั่นเอง หากคุอินะคือจุดกำเนิดของความฝัน การพ่ายแพ้ยับเยินต่อตาเหยี่ยวมิฮอว์คที่บาราติเอ ก็คือจุดเปลี่ยนที่หล่อหลอมเส้นทางของเขาขึ้นมาใหม่ ฉากที่โซโลเลือกรับดาบของมิฮอว์คตรงๆ พร้อมกับคำพูดที่ว่า แผลที่ด้านหลังคือความอัปยศของนักดาบ คือการแสดงจิตวิญญาณที่แม้แต่ตาเหยี่ยวยังต้องให้ความเคารพ และยอมใช้ดาบดำโยรุปิดฉากการต่อสู้นั้นอย่างสมศักดิ์ศรี และวินาทีนั้นเองครับ ที่คำสาบานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาได้ถือกำเนิดขึ้น โซโลเปล่งวาจาต่อหน้ากัปตันของเขาว่า ฉันจะไม่แพ้ใครอีกเป็นครั้งที่สอง คำสาบานนี้ได้ผูกความฝันส่วนตัวของเขาเข้ากับเป้าหมายของลูฟี่อย่างสมบูรณ์ การเดินทางสู่การเป็นนักดาบอันดับหนึ่งจึงไม่ใช่เพื่อตัวเองอีกต่อไป แต่เพื่อเป็นรองกัปตันที่คู่ควรกับราชาโจรสลัด กาลเวลาผันผ่านจนถึงภาควาโนะโซโลได้มาถึงจุดสูงสุดอีกครั้ง เขาพิชิตดาบต้องสาบเอ็นมะและปลุกฮาคิราชันขั้นสูงได้สำเร็จ พร้อมกับได้รับฉายาใหม่ว่า ราชันแห่งนรก ซึ่งไม่ใช่แค่ชื่อเท่ๆ แต่มันคือบทสรุปเส้นทางของเขาเลยครับ เพราะดาบเอ็นมะก็คือชื่อของพญายมราชในตำนาน การพิชิตดาบเล่มนี้จึงเปรียบเหมือนการที่โซโลก้าวขึ้นเป็นผู้ปกครองนรกเสียเอง ทีนี้มาดูฝั่งคู่แข่งกันบ้าง ตาเหยี่ยวแดรคูนมิฮอคชายผู้เป็นปริศนาและโดดเดี่ยวบนจุดสูงสุด เขาเคยเป็นถึงนักล่าทหารเรือ และมีประวัติการดวลในระดับตำนานกับจักรพรรดิแชงค่าหัวล่าสุดที่สูงถึง 3,590 ล้านเบรี ก็ยืนยันแล้วว่า ระดับของเขานั้นเทียบเท่าจักรพรรดิอย่างไม่ต้องสงสัยเลยแม้แต่น้อย ตำแหน่งนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของมิฮอคไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้างลอยๆ แต่เป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันจากวีเวนกาสว่าเขาคือที่สุดทั้งในนามและความเป็นจริง นี่คือสิ่งที่อาจารย์โอดะตั้งใจกำหนดไว้ ดังนั้นประเด็นจึงไม่ใช่ว่าเขาเก่งที่สุดจริงไหม แต่คือขอบเขตของตำแหน่งนี้มันครอบคลุมถึงใครบ้างต่างหาก ความสัมพันธ์ระหว่างมิฮอคกับโซโลนั้นซับซ้อนอย่างยิ่ง เขายอมฝึกสอนชายที่จะมาเอาชีวิตตัวเอง เพียงเพราะความเบื่อหน่าย และมองเห็นศักยภาพที่จะปั้นโซโล ให้กลายเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อได้อีกครั้ง บทบาทล่าสุดของเขาในคอสกิลก็ยิ่งชัดเจนครับว่าเขาอยู่ในการแข่งขันเพื่อแย่งชิงวันพีชไม่ใช่สงครามสุดท้ายกับรัฐบาลโลก และนี่คือจุดที่ตัวละครสำคัญอีกคนก้าวเข้ามาครับ นักบุญอีธานบารอนวีนาสึจูโร่หนึ่งในห้าผู้เฒ่าเทพเจ้านักรบแห่งการคลัง เขาคือตัวแทนของอำนาจสูงสุด และเป็นภัยคุกคามคนละมิติกับมิฮอคโดยสิ้นเชิง ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขา ตั้งแต่การแต่งกายชื่อและโดยเฉพาะดาบในมือ โชได คิเท็ตสึซึ่งเป็นดาบต้องสาปเล่มแรกและแข็งแกร่งที่สุดในตระกูลเดียวกับดาบของโซโล ได้สร้างสายใยที่ไม่อาจตัดขาดได้ พลังของนาสึจูโร่นั้นเหนือจินตนาการ เขาสามารถแปลงร่างเป็นบาโคซึโยไค ม้าโครงกระดูกในตำนานที่เกี่ยวข้องกับยมโลก พร้อมกับพลังเยือกแข็งที่ถูกเรียกว่า ความเย็นยะเยือกจากยมโลก และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือความเป็นอมตะที่การโจมตีปกติไม่สามารถสร้างความเสียหายได้เลย นี่คือภัยคุกคามในระดับที่โซโลไม่เคยเจอมาก่อน การปะทะกันที่เกาะเอ็กเฮดเป็นเหมือนตัวอย่างหนังชั้นเยี่ยมครับ เมื่อนาสึจูโร่จดจำดาบของโซโลได้ทันทีว่าเป็นคิเทสึ มันได้ยกระดับความขัดแย้งของทั้งคู่ให้เป็นเรื่องส่วนตัว และเป็นการบอกใบ้ว่าโซโลจะต้องก้าวข้ามขีดจำกัดครั้งใหญ่เพื่อเอาชนะพลังระดับเทพเจ้านี้ให้ได้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเส้นทางสู่การเป็นราชันแห่งนรกของเขาอย่างน่าทึ่ง แล้วบทสรุปจะเป็นอย่างไร ทางออกของปริศนานี้อยู่ที่การนิยามคำว่านักดาบครับ มิฮอคคือจุดสูงสุดของฝีมือดาบและฮาคิ ในขณะที่นาสึจูโร่คือโยไคที่ใช้ดาบ ซึ่งมีแหล่งพลังหลักมาจากร่างกายเหนือธรรมชาติ และความเป็นอมตะ ความแตกต่างนี้สำคัญมาก เพราะมันเปิดทางให้โซโลสามารถเอาชนะทั้งสองคนได้โดยไม่ขัดแย้งกัน บทสรุปที่เป็นไปได้และงดงามที่สุดจึงไม่ใช่การต่อสู้ครั้งเดียว แต่เป็น2จุดสุดยอดครับ จุดสุดยอดแรกคือ การดวลกับมิฮอคเพื่อชิงตำแหน่งนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ซึ่งจะเกิดขึ้นระหว่างการแข่งชิงวันพีชเพื่อทำตามสัญญาที่มีต่อคุอินะให้สำเร็จ และจุดสุดยอดที่ 2 คือ การต่อสู้กับนาสึจูโร่ในสงครามสุดท้ายกับรัฐบาลโลก ในฐานะที่ครองตำแหน่งนักดาบอันดับหนึ่งอยู่แล้ว เพื่อทำตามคำสาบานที่มีต่อลูฟี่ และพิสูจน์ตัวเองในฐานะราชันแห่งนรกอย่างแท้จริง แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกันว่ายังไง คุณอยู่ทีมมิฮอว์คหรือทีมนาสึจูโร่หรือเห็นด้วยกับทฤษฎี 2 จุดสุดยอดแบบในคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ